สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจาะลึกเบื้องหลังมาพบกับมกดาวคนดีคนเดิมของท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะเราก็จะพาไปเยี่ยมชมนะคะ บริษัท BFF Best Friend Forever Media จำกัดนะคะ แล้วก็บ้านของคุณ BFF ที่ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะคะ โอเค ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะเราไปดูกันเลยค่ะ ไป ไปสิ รออะไรล่ะ ไป เอาละค่ะ เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โอ้โห จะบอกว่ามันก็ไม่ได้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะ ก็ทำไว้เป็นโครงคร่าวๆก่อนนะคะ ก็ในส่วนของตัวหนังสือด้านบนเนี่ยน่าจะให้ช่างนะคะ ขยับมาอีกนิดนึงนะ ดูมันไม่ตรงกลางสักเท่าไหร่อ้อแต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับอ่าโครงสร้างตึกนี้นะคะ จากช่องสุขสิบสามนะคะ หรือว่าปอมี่ Channel นั่นเองเนาะโอเค ส่วนโครงของเอ่อโครงบ้านนี่นะคะ หมายถึงว่าโครงบริษัททั้งหลังเลยนะคะ ได้มาจากช่องปอมี่ Channel เนาะหรือว่าสุขสิบสามนั่นเองก็ต้องขอแบบว่าขอบพระคุณเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแทนคุณ BFF ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันที่จริงนะคะเราได้มาเนี่ยหมายถึงคุณบีได้มาเนี่ยเป็นบ้านเปล่าเนาะเป็นแบบว่าเป็นโครงแค่โครงบ้านนะคะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยคุณบีนะคะ ก็ให้ช่างเนี่ยมาใส่แต่งเติมเองก็เออประตูประตูบัก <laughs> ประตูทะลุได้ด้วยนะ โอเคอือหือเข้ามาในบริษัทก็ดูท่าจะชื่นมื่นดีนะคะ สวยมากๆเลย โคมไฟระยะนะ โคมไฟสูงไปหน่อยนะคะ คนสร้างค่ะ โอ้โห มีโลโก้นะคะ มีห้องอัดเสียงด้วยเนาะ น่าจะเป็นแบบว่าห้องที่เอาไว้ทำทำเพลงกันหรือเปล่า นี่ไงเห็นไหมมีเครื่องดนตรีด้วย ก็น่าจะบุด้วยแผ่นซับเสียงนะคะ ถ้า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 มันไม่เหมือนนะคะ แผ่นซับเสียงก็ก็ให้ทุกคนคิดแล้วว่าเป็นแผ่นซับเสียงนะ โอเค โอ้โห มีอาหารด้วยนะคะ มีที่นั่งรับประทานอาหาร มีแบบว่าห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำชาย โอ้โห สุดยอดไปเลย ห้องน้ำแคบๆนะคะ บริษัทต้องกว้าง อ่าไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าห้องน้ำไม่ได้ใส่ใจอะไรอยู่แล้วนะคะ ห้องน้ำผู้หญิงอยู่ใต้กระไดด้วย <laughs> โอเค โอ้โห มีแบบว่าที่ต้อนรับ มีรูปภาพ สุดยอดไปเลย ไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห เป็นพวกเครื่องปริ้นนะคะ ก็ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูห้องเอ่อของผู้ก่อตั้งนั่นเองนะคะ นั่นก็คือห้องของคุณบีนั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะ เข้าไปกัน ประตูจะสูงไปไหน โอ้โห เข้ามาก็เจอกับโต๊ะทำงานของคุณบีเลยนะคะ ซึ่งมี มีเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ลืมไปแล้วคอมพิวเตอร์ เออ คอมพิวเตอร์นะ แล้วก็แล็ปท็อป แล้วก็โอ้โห หน้าจอเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ คุณบีนี่น่าจะสายตาสั้นได้แล้วนะคะเนี่ย จอสีฟ้าเต็มไปหมดเลยค่ะ <laughs> ก็มีอ่าเป็น โอ้โห มีผ่อนคลายผ่อนคลายบ้าง แล้วก็แอบส่องพนักงานได้นะคะ ใครอู้อู้เนี่ยก็ก็ตัดเงินเดือนซะเลยนะคะ แต่ดิฉันไม่อู้นะคะ คุณบีค่ะ อย่าตัดเงินเดือนดิฉันเลย ก็ถ้าเสียงพากย์เนี่ยถูกๆผิดๆบ้างนะคะ ก็ ก็ไม่ต้องสงสัยนะ หรือว่าจะมีแบบว่าขาดขาดหายหายก็ <sighs> คนพากย์เหนื่อย <laughs> เหนื่อยพากย์เลยแหละ ไม่ได้เหนื่อยอะไร เออ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราไปดูที่ต่อไปกันเลยค่ะ ไปเลยไป อ่าที่เราที่ต่อไปที่เราจะมานี่ก็คือบ้านของคุณ BFF ซึ่งมีทั้งหมดสี่ชั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ ก็ต้องรอหน่อยหน่อย <laughs> ก็ต้องรอหน่อยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยภาคแล้วก็เวียนหัวเลย <laughs> โอ้โห เท่าที่เราดูแล้วเนี่ยก็สวยมากๆเลยนะคะ มีการกั้นห้องด้วยนะ ไปดูห้องแรกกันดีกว่าว่าจะเป็นห้องอะไรนะ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นห้องน้ำนะคะนั่น เห็นไหมห้องน้ำจริงๆด้วยนะคะ มีแบบว่ากั้นฉากด้วยนะ แต่ต้องบอกให้ช่างมาเปลี่ยนสีแล้ว ห้องน้ำไม่ใช่สีนี้ <laughs> โอเคไป มีบันไดสองข้างด้วยนะคะ ก่อนที่ไปดูบันไดมาดูนี้กันดีกว่า น่าจะเป็นห้องครัวกับห้องรับประทานอาหารหรือเปล่า เนี่ย น่าจะใช่แหละ ไปไปดูบันไดนะ มีบันไดทั้งสองฝั่ง ไม่รู้จะเลือกขึ้นฝั่งไหนดีนะ <laughs> ไปไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ชั้นสองเนี่ย เอ่อ ก็น่าจะเป็น เอ่อ เท่าที่ดิฉันฟังมาจากคุณบีนะคะ ก็น่าจะเป็นห้องนอนแขก อ่า ห้องนอนแขกที่หนึ่งนะคะ ก็จะเล็กๆหน่อย <laughs> ขาวดำสลับนะคะ เป็นสีที่คลาสสิกมากๆเลยนะคะ สีขาวดำเนี่ย ก็จะ อันนี้คุณบีบอกว่าจะทำเป็นห้องทำงานของคุณบีเองนะคะ อืม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องพักแขกห้องที่สอง โอ้ย ติดติดติด เฮ้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกแล้วนะคะ เออ มีห้องน้ำทุกชั้นเลยอะ ดูสิ ทำงานไม่ค่อยละเอียดเลยนะช่างเนี่ย มีจุดผิดพลาดเยอะมากๆเลย ช่างขา ช่วยแก้หน่อย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีนะคะ มา อันนี้เป็นห้องนอนของคุณ บี เราเห็นความ ความ โอ้ my god ประตูไม่เข้าที่ค่ะ คุณช่าง อันนี้ฟ้องร้องได้เลยนะคะเนี่ย เอ้า แก้ประตูให้เข้าที่หน่อยนะคะ เมื่อกี้นะเป็นห้องนอนนะคะ ส่วน ฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ ดูจากสีแล้วนะ อืม เอาอีกแล้วนะคะ คุณช่าง เฮ้ย น่าจะฟ้องได้ไหมเนี่ย ช่างอะไรเนี่ย ดูทำ ดูทำเข้า ผนังนี่ไม่ติดเลยนะคะ เห็นชั้นบนมาแล้ว โอเค ไปไปไป มี อ่า ระเบียงด้วยนะคะ ก็ แบบว่า ระเบียงชมวงชมวิวอะไรแบบนี้นะ มีชั้นสองนะคะ ชั้นสองมีเหมือนกันเลย เออ พนักงานนี่ทำงานไม่ค่อยดีเลยนะ คุณบี ควรจะตัดเงินเดือนใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ อันนี้ อันนี้คือปูพรมแล้วใช่ไหม ปูพรมแดงนะ ปูพรมก็ไม่เรียบร้อยอะ ดูสิ ทำไมทำแบบนี้กันล่ะเนี่ยฮะ ไปเก็บงานกันด้วยนะ เออ อันนี้ก็ จะเป็นชั้นที่สี่หรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> โอเค เป็นชั้นที่สี่อะแหละ เป็นแบบว่าเรือนกระจกนะ คุณบีบอกว่าจะทำเป็นเรือนกระจกแบบว่าปลูกต้นไม้อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม ก็น่าจะ อ่า หลังจากเสร็จเนี่ย ก็น่าจะให้ช่างนะลงเฟอร์นิเจอร์เลยนะ แล้วก็ ก็น่าจะเต็มสามร้อยชิ้นแล้ว <laughs> เออ บ้านแค่นี้ก็เต็มสามร้อยชิ้นแล้วนะ คุณบีบอกนะคะ แล้วก็จะทำเป็นหลังคาด้วย แต่หลังคาเนี่ยก็จะทำเป็นแบบว่าดาดฟ้า ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นหลังคาครึ่งดาดฟ้าครึ่ง อย่างนี้นะคะ คือน้ำลาย <laughs> คือน้ำลายแล้วพูดมากนะคะ ก็โอ้โห แล้วก็ยังจะแบบว่ามีทำเป็น อ่า โรงรถด้วยนะคะ แล้วก็ จะทำเป็นแบบว่าสวนข้างๆบ้านนะคะ น่าจะมีสวนหน้าบ้านนะคะ แล้วก็น้ำพุก็น่าจะมีนะคะ สไตล์เดิมๆแหละ บ้านสไตล์บ้านคุณบีนะคะ ก็จะมีน้ำพุทุกทุกที่นะคะ ยกเว้นบ้านเด็กกำพร้านั่นเอง ไปไปเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะ ไปปิด ไปปิดช่องข้างล่างไป เราไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะคะ เอาว่าพูดแบบว่าติดๆขัดๆ พูดถูกๆผิดๆ ก็ ก็เดี๋ยวเราจะบอกช่างนะคะ ว่าช่างเนี่ยทำงานไม่ดีเลยนะ <laughs> เก็บงานไม่เรียบร้อยเลยช่างนี่ โอเคนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้นะ สำหรับวันนี้เนี่ย อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มุกดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่เนอะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไปได้แล้วคนภาคหยุดเลย สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะมาช้าแต่มานะเนอะก็มีแซวตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่เป็นไร <laughs> ก็สำหรับ เมื่อวานนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ย ขอโทษนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนี่ย เอาไว้ชมคลิปหน้า เอาไว้ชมอังคารหน้าแล้วกันนะ โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยรายการมาช้าแต่มานะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ เราเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ที่จริงเราก็น่าจะเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ไปตามที่คุณหมูเขาบอกจริงๆแหละ